สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TCBR Podcast รายการที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของกาแฟอย่างลึกซึ้งและอบอุ่น กับผมบีนครับ
โรสค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแล้วนะคะ เรื่องวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะพี่บีน
ครับ ต้องเกริ่นก่อนว่าหลายคนเวลาที่ดื่มกาแฟเนี่ยก็มักจะชอบหาอะไรมาทานคู่กันใช่ไหมครับ และครั้งที่แล้วเราก็ได้คุยกันไปแล้วว่า มีอาหารอะไรบ้างที่ไปกับกาแฟไม่รอด ครั้งนี้เราก็เลยจะมาพูดถึง 11 อาหารที่กินคู่กับกาแฟแล้วปังครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ ต้องบอกว่าการเลือกอาหารสักอย่างคู่กับกาแฟ ส่วนใหญ่ก็คงเกิดจากรสกาแฟที่มีความเข้มเข้มขมขมๆ พอมีอะไรมาตัดหน่อย ไม่ว่าจะหวานหวานเข้มเข้มๆ หรือแม้แต่เนื้อสัมผัสอื่น มันก็ทำให้กาแฟกลมกล่อมขึ้นได้
งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีเมนูอะไรบ้าง แล้วทำไมมันถึง work มาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยครับน้องโรส ถั่วเคลือบน้ำผึ้งครับ ซึ่งจากข้อมูลบอกว่ามันเข้ากับกาแฟนิการากัวได้ดีด้วย เพราะอะไรครับน้องโรส
ค่ะ คู่นี้นะคะคือกาแฟจากนิการากัวส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะมีความเปรี้ยวน้อย หรือความเป็นกรดต่ำพอมันไม่ค่อยเปรี้ยวจัด มันก็เลยไม่ไปตีกับรสหวานของน้ำผึ้งที่เคลือบถั่วค่ะ แล้วตัวถั่วเองมันก็ยังมีรสมีกลิ่น ที่ไปช่วยดึงกลิ่นรสโทนถั่วอ่อนๆที่ซ่อนอยู่ในกาแฟออกมาด้วย มันเลยเสริมกันทำให้รู้สึกกลมกล่อมขึ้นค่ะ
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าความเปรี้ยวน้อยนี่เป็นจุดสำคัญ ต่อมามาดูคู่นี้บ้างดีกว่า cold brew หรือกาแฟสกัดเย็นกับพวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ครับ เพราะว่า cold brew เนี่ยจุดเด่นเขาคือสกัดด้วยน้ำเย็นนานๆ มันเลยดึงกรดออกมาน้อยมากๆ ผลก็คือกาแฟจะนุ่มนวลมาก รสไม่จัดจ้าน ความนุ่มนี่แหละครับ มันเลยเปิดทางให้รสชาติสดชื่นของเบอร์รี่ อย่างบลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ ได้โชว์รสเต็มที่เลย ไม่โดนกาแฟกลบเลยครับ
ฟังดูดีเลยค่ะ แล้วถ้าขยับมาแบบเข้มขึ้นมาหน่อย เป็นกาแฟ French Press อันนี้เขาบอกว่าคู่กับบรีชีสมากๆเลยค่ะ
เอ๊ะ ชีสเนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะ อาจจะฟังดูแปลกนิดนึง เพราะครั้งที่แล้วเราเพิ่งพูดไปว่ามันก็มีชีสที่ไม่เข้ากับกาแฟใช่ไหมคะ แต่ว่า French Press เนี่ยวิธีชงของเขาจะเป็นการปล่อยให้น้ำมันกาแฟออกมาด้วย มันเลยได้กาแฟที่รสชาติเข้มข้น body หรือเนื้อสัมผัส มันจะเต็มปากเต็มคำหน่อย ทีนี้ความเข้มแบบนี้ พอมาเจอกับบรีชีสที่มันนุ่มๆ เนียนๆ creamy แล้วก็มีรสเปรี้ยวอมหวานนิดๆของชีสเอง มันกลับสร้างสมดุลที่พอดีมากๆเลย ความเข้มกาแฟมันไปตัดกับความมัน ความ creamy ของชีสได้ลงตัวพอดีเลยค่ะ
โห นึกภาพตามแล้วก็น่าสนใจนะครับ ต่อมาเราพาดูเมนูที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันบ้างดีกว่า มอคค่ากับเค้กกล้วยหอมครับ
อันนี้เหมือนเป็นคู่ขวัญใจคนดื่มกาแฟเลย
อันนี้คลาสสิกจริง ๆ ครับ เพราะว่ามอคค่ามันก็คือเอสเพรสโซ่ผสมนม แล้วก็มีช็อกโกแลตด้วย ซึ่งช็อกโกแลตกับกล้วยเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆ โดยธรรมชาติอยู่แล้วในขนมอื่น ๆ พอมาเจอกันแบบเครื่องดื่มกับเค้ก มันก็เลยส่งเสริมกันได้ง่ายเลย และอร่อยมากด้วยครับ
จริงค่ะ งั้นต่อไปเราพาทุกคนไปที่กาแฟจากฝั่งทางเอธิโอเปียบ้างดีกว่า เขาว่าคู่กับทาร์ตเลมอนได้ดีเลย
แบบนี้จะกลายเป็นเปรี้ยวเจอเปรี้ยวหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นการจับคู่ที่น่าสนใจมาก เพราะกาแฟเอธิโอเปียหลาย ๆ ตัวนะคะ โดยเฉพาะจากโซนซีดาโมเนี่ย เขาจะมีจุดเด่นเรื่องรสเปรี้ยวสดชื่น คล้าย ๆ ผลไม้ซิตรัส บางทีก็มีกลิ่นดอกไม้ด้วยซ้ำ แต่ความเปรี้ยวแบบสว่างๆแบบนี้ พอมาเจอกับรสเปรี้ยวจี๊ดๆของเลมอนในทาร์ตเนี่ย มันไม่ใช่ว่าตีกันนะคะ แต่กลายเป็นการเสริมกันทำให้ทั้งคู่มันยิ่งสดชื่นขึ้นไปอีกค่ะ
โห เป็นไอเดียที่ดีนะครับ ใครที่อยากได้ความสดชื่นตอนบ่ายต้องลองเลยครับ แต่ถ้าอยากได้ feel แบบมีเครื่องเทศหน่อยๆ ต้องมาที่คู่นี้เลยครับ อเมริกาโน่ร้อนกับขนมปังคาร์ดามัมครับ
คืออะไรคะขนมปังคาร์ดามัม
ขนมปังคาร์ดามัมเป็นขนมปังจากประเทศสวีเดนครับ มักจะทานคู่กันกับขนมปังซินนามอน ลักษณะจะเป็นเส้นๆ แล้วนำมาม้วนขึ้นรูป มีรสชาติและกลิ่นหอมของคาร์ดามันหรือลูกกระวานป่น เนยและน้ำตาลทรายแดงเป็นไส้ครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วทำไมมันถึงเข้ากับอเมริกาโน่เหรอคะ
คู่นี้คือใช้ความเรียบง่ายของอเมริกาโน่มาช่วยครับ คืออเมริกาโน่เนี่ยมันเป็นเอสเปรสโซ่ผสมน้ำร้อนเฉยๆเนาะ มันจะเข้มแต่น้อยกว่าเอสเปรสโซ่เพียวๆ พอมาเจอกับขนมปังที่มีกลิ่นรสเครื่องเทศจัดๆหน่อย อย่างกระวาน อบเชย ความเข้มแต่ไม่ซับซ้อนของอเมริกาโน่ มันจะช่วยคุมรสเผ็ดร้อนตรงนั้นไว้ ไม่ให้มันโดดเกินไป ทำให้เรายังรับรสหอมหวานของขนมปังได้ชัดเจนครับ
ฟังดูเข้าท่ามากเลยค่ะ งั้นเข้าไปอีกโซนกัน กาแฟโคลัมเบียกับชูโรสค่ะ
อันนี้ก็ฟังดูเข้ากันมากเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะกาแฟโคลัมเบียนี่ขึ้นชื่อเรื่องความ balance ดี ดื่มง่าย กลมกล่อม และจะมีโทนรสชาติคล้ายๆคาราเมลหรือถั่วๆหน่อย ซึ่งมันเข้ากันได้ดีมากกับชูโรสที่แบบกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็คลุกน้ำตาลกับอบเชยหอมๆอะค่ะ เรียกว่าเป็นความลงตัวของความนุ่มนวลกาแฟกับความหวานกรอบของขนมเลย
สงสัยพี่ต้องไปหามาลองบ้างละล่ะ
ดีเลยค่ะพี่บีน
โอเค เราไปต่อที่เมนูที่ 8 เลยดีกว่า กาแฟสุมาตรากับแซนด์วิชเบคอนรมควันใส่เชดดาร์ชีส เป็นคู่หนักเจอหนักเลยครับคู่นี้ กาแฟสุมาตราเนี่ย character เขาชัดมาก body หนัก รสชาติเข้มข้น แล้วก็มีกลิ่นอายเฉพาะตัวแบบกลิ่นดิน กลิ่นสมุนไพร ความหนักแน่นซับซ้อนแบบเนี้ยต้องเจอของที่สู้กันได้ครับ ซึ่งรสเค็มๆ มันๆ เข้มข้น แล้วก็กลิ่นรมควันชัดๆ ของเบคอนกับเชดดาร์ชีสเนี่ย ก็สมศักดิ์ศรีกันดี เป็นคู่ที่เน้นความเข้มข้นเต็มๆทั้งคู่เลยครับ
โอ้โห คู่นี้นี่เรียกว่าถูกใจสายเข้มแน่นอนเลย แต่ถ้าอยากได้ feel หรูหราหน่อยต้องนี่เลยค่ะพี่บีน เอสเปรสโซ่กับพิสตาชิโอครัวซอง
อืม คู่นี้ก็ดีครับ
เอสเปรสโซ่ช็อต pure ๆ เนี่ย รสชาติมันจะเข้มแล้วก็หนักแน่นมากค่ะ ซึ่งความเข้มจัดเนี่ยแหละค่ะ มันไปช่วยตัดรสชาติความหอมเนย ความกรอบแล้วก็รสหวานมันของถั่วพิสตาชิโอในครัวซองได้ดีมาก มันทำให้ไม่เลี่ยนเกินไปค่ะ เป็นความ contrast ที่ลงตัวนั่นเอง
อ๋อ ความเข้มตัดความมันนี่เอง งั้นเรามาที่เมนูนุ่มๆ สบายๆ กันบ้างดีกว่า ลาเต้กับ toast อะโวคาโด
อันนี้ฟังดูเหมือนจะไม่เข้ากันเลยนะคะ
ใช่ไหมครับ แต่ต้องบอกว่ามันเข้ากันได้ดีเลยครับ เพราะลาเต้จุดเด่นคือนมเยอะ นุ่มละมุน รสกาแฟจะไม่จัดจ้านมาก ความ creamy ของลาเต้เนี่ยแหละ ที่ไปกันได้ดีกับเนื้อสัมผัสเนียนๆ มันๆ แล้วก็รสธรรมชาติของอะโวคาโดบนขนมปังปิ้ง มันเป็นคู่ที่ให้ความรู้สึกสบายๆ clean ๆ แต่ก็อร่อยเข้ากันดีเลยล่ะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ ปิดท้ายกันด้วยคู่ที่หลายคนน่าจะรู้จักดี เอสเปรสโซ่กับไอศครีมวานิลา หรือที่เรียกว่าอาโฟกาโตนั่นเองอาโฟกาโตนี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ความขัดแย้ง หรือ contrast ในการจับคู่เลยค่ะ เพราะมีทั้งเรื่องของอุณหภูมิ แล้วก็รสชาติของทั้งสองที่ดูต่างกันสุดขั้วเลย
ใช่เลยครับน้องโรส
แต่การชนกันของขั้วตรงข้ามแบบนี้ มันสร้างประสบการณ์ที่ซับซ้อนน่าตื่นเต้น แล้วก็อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะพี่บีน เป็นไงคะ ฟังครบทั้ง 11 คู่แล้ว
ต้องบอกว่าน่าลองทุกอันเลยนะครับ ทำให้เห็นเลยว่าการจับคู่กาแฟกับอาหารเนี่ย มันเปิดโลกการรับรสได้จริง ๆ พอเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังว่าทำไมมันถึงเข้ากัน มันยิ่งทำให้กาแฟแก้วเดิมๆ หรือขนมชิ้นนั้น มันพิเศษขึ้นได้อีกเยอะเลย
จริงค่ะพี่บีน แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ ชอบคู่ไหนหรืออยากลองเมนูไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe วันนี้เราทั้งคู่ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ TCBR Podcast.